อืมอืมอืม ฮัลโหลครับ เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ชินจูกุ สวัสดีครับทุกคน มีใครพิมพ์อะไรมายัง เจแปนดีครับ แต่ฝนตกวันนี้อุตส่าห์ใส่ชุดใหม่ที่เพิ่งซื้อจากเกาหลีมา <sighs> เฮ้ยเราจะถ่ายรูปสวยๆซะหน่อยปรากฏเต็มไม่มีรูปเลย ไม่มีรูปดีๆเลยถ่ายตอนกลางคืนเอาอ่ะมันไม่ค่อยสวย แต่นิวได้รูปอ่ะเพราะเตชะล่าใจไปช้อปปิ้ง อดได้รูปสวยๆแต่ก็สวยประมาณนึงแต่ก็มันก็กลางคืนอ่ะอยากได้แสงกลางวัน Request to speak Request to speak มาต่อต่อบ่อยๆนะเล่นแต่เพิ่งเล่นเพิ่งรู้ว่ามันกดเล่นฟิลเตอร์อะปกติอะแต่สมมติแต่อยากเล่นฟิลเตอร์แล้วไม่รู้มันเล่นยังไงอะทำไม่เป็นเลยเมื่อกี้อยู่ดีก็ว่างๆก็ลองนั่งหาใช้เวลามันเกือบ20 นาทีอะหาว่ามัน กดเข้าไปแล้วทำยังไงถึงจะเป็นเล่นเป็นของตัวเองได้อะแล้วก็ ทำได้จริงๆนะ สวัสดีครับ ญี่ปุ่นหวานไหมคนญี่ปุ่นไม่ค่อยทานหวานแต่ว่าคนไทยติดหวานกว่า ใช่ วันนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้มา sound check แล้วก็ว่าจะไปถ่ายรูปเล่น ที่บอกว่าไปซื้อเสื้อตัวใหม่มา แล้วก็อดถ่ายแบบดีๆ ฮัลโหลครับ พี่เป๊จนหนูถึงบ้านเลยได้ไหม เดี๋ยวพี่จะนอนแล้วสิพรุ่งนี้พี่งานเช้าครับ แจ้งเตือนทวิตมีปัญหาพี่เตตั้งโนติไว้แต่ไม่ขึ้น คนเลยเข้ามาช้าจริงเหรอ พี่ต้องทำยังไงกับอีลอนดีล่ะครับ อยากปรับทัศนคติ ตัวเองอ่ะไม่ใช่อีลอน ว่ามีปัญหาอะไรกับอีลอนมาก กระเป๋าที่เตลืมไว้นะ ใช่เตลืมกระเป๋าอะทุกคน งงมากอ่ะ ขอเล่าให้ฟังได้ปะคือแบบ ก็เดินเดินเล่นกันใช่ไหมไปเดินเล่นกับนิว แล้วทีนี้ก็ถ่ายรูปให้นิวก่อนแล้วก็สลับกันถ่ายแล้ว มันก็เป็น ตรงที่นิวถ่ายแหละตรงนั้นเลยแหละแล้วพอตอนตัวเอง ถ่ายแต่ก็อยากได้ภาพที่มีกระเป๋าด้วยก็เลยเอากระเป๋าไปวางแล้วก็ถ่ายถ่าย พอถ่ายเสร็จ ก็เดินออกมาเลยแค่นั้นอะ เรื่องมีแค่เนี้ย ก็แบบโชคดีมากที่แบบมันไม่หายอ่ะแล้วแบบ คืออ๋อแต่ที่นิวเจอก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะอ่ะเล่าคือตอนแรกก็ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไปเรื่อยๆนานมากเลยนะประมาณชั่วโมงเป็น นานจนเตช้อปปิ้งที่แบบพาตาโกเนียเสร็จ ตืดตืดตืดนิวก็แยกย้ายกันไปช้อปปิ้งกลับมาเจอกันเดินออกไปร้านอื่นไปไกลไปไกลไปไกลแล้วกำลังจะเรียกรถกลับบ้าน ฝนเริ่มตกเตก็จะหยิบหมวกมาใส่ หมวกอยู่ในกระเป๋าแล้วแบบ วินาทีที่มึงมันนานมากแล้วไงวินาทีที่แบบพอบอกว่า พอวินาทีที่ หาหมวกไม่เจอปุ๊บอะ ก็รู้ว่ากระเป๋าแบบโหแบบชิบหายแล้วแล้วก็คือแบบเหมือนพาสปอร์ตอะไรก็อยู่ในนั้นใช่ปะเจก็เลยวิ่งย้อนกลับไปทางตามแบบตามทางเก่าแต่พูดตรงว่า เหมือนไม่รู้แก่แล้วเราเป็นอย่างนี้บ่อยหรือเปล่า <laughs> เลยทำให้อยู่ดีแบบยังคุยนี้ว่าทำไมกูไม่ค่อยตกใจแล้ววะเหมือนก็คิดแต่ว่าแบบกูจะทำ ก็คือเหมือนแบบคือมันเดินไกลกันใช่ป่ะแล้วก็เลยแบบก็เดินเดินย้อนทางกลับกันไปว่าแบบเออจะไปตามหากระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็ คือทุกอย่างอยู่ในนั้นแต่เรา ตกใจน้อยกว่าที่เราคิดไว้อะ ก็เดินไปกับนิวแล้วก็ ในใจก็คิดว่า ถ้าเจออยู่ที่ร้านตอนแรกไม่รู้อยู่ที่ไหนตอนแรกนึกว่าอยู่ที่ร้านพาตาโกเนีย ก็ในใจคิดว่าถ้าสมมติเจอเดี๋ยว เรา ช่วย ทำ ช่วย เดี๋ยวถ้าเจอจะชอบใช้ท่าไม้ตายไงชอบใช้ท่าไม้ตายเวลาหาของไม่เจอจะบอกว่าจะทำบุญโรงพยาบาล <chuckles> ทำบุญประมาณ10,000เอ้ยไม่เป็นไรเพิ่งทำไปก้อนใหญ่เลยงั้นขอทำ5,000แล้วกันถ้าเจอจะทำ5,000แล้วสักพักก็แบบเดิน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 กลับไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วพอใกล้ถึงร้านพาตาโกเนียก็รู้สึกว่าอิดร้อนใจก็เลยวิ่งซึ่งไอ้ตรงที่ลืมวางทิ้งไว้มันอยู่ติดกับร้านพาตาโกเนียแบบไม่ได้ไกลกันมากอ่ะก็พอใกล้ถึงพาตาโกเนียก็เอ้ยวิ่งไปหน่อยดีกว่าเดี๋ยวแบบเพราะว่าจะได้แบบรีบวิ่งไปเอาก่อนแล้วก็จะได้นิวจะได้ไม่ต้องเดินมาถึงตรงนี้ไง ปรากฏพอเตเดินมาถึงที่ ร้านพาตาโกเนียปุ๊บอะ คือตอนแรกที่คุยกับนิวคือมันน่าจะมีแค่สองที่แหละคือไม่พาตาโกเนียก็ไอ้ตรงที่ถ่ายรูปใช่ไหมแต่เตมั่นใจว่าตรงที่ถ่ายรูปเอ้ยมั่นใจว่าตรงพาตาโกเนียเลยวิ่งเข้าไปในร้านแล้วก็ สุดพนักงานก็บอกมีคนลืมกระเป๋าไว้เขาก็เข้าไปเอาของให้นานมากอะนานแบบนานมากอะ เตก็ไม่รู้ทำไมไม่ออกมาสักทีสักพักนิวเดินมา มันค่อยๆเดินมามันก็แบบเดิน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 แล้วก็หยิบกระเป๋ามา รออะไรอะกระเป๋าอยู่นี่ <laughs> ซึ่งแบบ คือเตวิ่งผ่านตรงที่เตลืมกระเป๋าไว้แล้วแล้วเข้าร้านพาตาโกเนียเลยเพราะเตใจไปคิดว่าอยู่ในร้านพาตาโกเนีย เอ้ยเล่าซะยาวเลยแต่ว่าแค่จะบอกว่า มันงงอะ นึกว่าจะตกใจเลยคือคิดไปถึงขั้นว่า ถ้าอันนี้เดี๋ยวกระเป๋าหายอ๋อเสียดาย ที่เสียดายมากจริงๆนะ คือ กระเป๋าอะก็เป็นหาไม่ค่อยได้แล้วใช่ไหม ที่เสียดายที่สุดอะก็คือ พาสปอร์ตก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็มันก็ทำได้แต่ที่เสียดายคือ กล้องมีปะวะกล้องไม่อยู่กล้องอยู่กับตัว มะเขือเทศแต่เสียดายมะเขือเทศมากเพราะว่ามะเขือเทศอ่ะ เป็นอันที่หายากมากขอเล่าเรื่องมะเขือเทศต่อมะเขือเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่ตอนแรกใช่ไหมครับ เตอยากได้มะเขือเทศมาก แล้วพอทักไปว่าจะซื้อมะเขือเทศของโรเว่ครับมันเป็นของอันนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าสีแดงหมด ทุกที่เลยเพราะมันขายดีมากทุกคน มันขายดีมากใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าเหลือสีเหลืองเอาไหมซึ่งด้วยความอยากได้ก็เลยเอาสีเหลืองก็ได้ว่า ก็เลยจองสีเหลืองไว้แต่ยังไม่ได้ไปเอาอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอไม่ได้ไปเอาปุ๊บก็ยังไม่ได้ไปเอาไม่ได้ไปเอานานวันเข้านานวันเข้าก็เพราะเต้ไม่ค่อยว่างไง นานวันเข้าจนถึงวันที่จูจูเนี่ยไปงานอีเวนต์ของโลเว่ แล้วอยู่ดีๆ คือเตปกติเตไปแต่สาขาพารากอนใช่ไหมครับ แล้วอยู่ดีที่สาขาไอคอนสยามที่จู้ไปอ่ะ จูก็โทรบอกว่า จู้ซื้อของสิ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็เปิดรูป มะเขือเทศสีแดงที่เตตามหามานานแล้วก็บอกว่าแล้วด้วยความรู้สึกเหมือนชนะสงครามอะไรสักอย่างมา ชนะแบบเหมือนยกพลไปรบแล้วชนะเขาดีใจอะไรไม่รู้กับการที่ได้ ใน เขามาขิงแล้วทีนี้เตก็เลยแบบ <laughs> ขอก็เลยเป็นต้นเหตุของทวิตที่เตขอแลกนั่นแหละ ว่า จูน่าจะเหมาะกับสีเหลืองมากกว่าเพราะจัมโบ้สีเหลืองไง ใช่สุดท้ายก็เลย ฮะ ใครทักมา อ๋อน้องแจ็คขอจดเออโอเคแต่สุดท้ายก็เลยเอา มะเขือเทศอ่ะเอ้ยเอาใหม่เดี๋ยวนึงนะคะน้องขอน้องหาน้องแจ็คก่อน ขอเล่านี้ให้จบแป๊บนึงก็คือสุดท้ายคือจู้ก็ซื้ออันนั้นมาใช่ไหมแล้วเตก็เลยไม่ได้ไปเอาสีเหลืองสักทีแล้วจู้ก็เลยให้มาเลย โดยงงๆเตก็เลยให้ของแลกกับจู้ไปชิ้นหนึ่งไม่ซึ่งไม่รู้สมน้ำสมเนื้อหรือเปล่าแต่ มันสมน้ำสมเนื้อมากอะ แต่เตคิดว่าสมน้ำสมเนื้อแต่จู้ชอบ บังคับให้เตพูดว่าขอบคุณ แบบออกเสียงคือเขาบอกถ้าเขาไม่ขอบคุณพูดขอบคุณหรือออกเสียงมาเขาจะเอาไปขายต่อทันที ก็เลยงง ก็เลยเสียดายอันนี้ เพราะมันหายากมากกว่าจะได้ น้อง มีใครฟังอยู่ไหม แต่วันนี้อาจจะพูดอยู่แป๊บเดียวนะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ต้องตื่น7 โมง8 โมง ไหนอะนจกอยู่ไหน Add speak ทำไมไม่ได้อีกแล้วอะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเตแต่ว่ามันเกี่ยวกับมันไม่ค่อยดี เอาใหม่ request ศูนย์ศูนย์ request อะนจกจกครับ ทำไมอะ หรือมันต้องรอมันขึ้นอีกที เอาใหม่ อ่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน ทำไมไม่เห็นมี request เอ๊ะนี่ก็อ่านไม่ได้ชื่ออะไรนะครับ คอมเมนต์ใหม่ๆก็อ่านไม่ได้ อันนี้พี่เต้พูดอยู่ไหมครับเราไม่ได้ยินจริงปะเนี่ย วันนี้นัดกันใส่เสื้อเหลืองไหมครับไม่ได้นัดครับบังเอิญครับ อันนี้พูดจริงๆ sound check สนุกไหมสนุกดีครับ ทำไมมันไม่มีคอมเมนต์ใหม่ๆเลยวันนี้ space เป็นไรอ่ะ งงอ่ะ งงเออ space พังเหรอ ต้องทวิตกี่ข้อความแต่ตะวันถึงจะเห็นข้อความที่หก เริ่มจะฟิตหุ่นหรือยังยังครับเลยข้อความที่ห้า ยังไม่ได้ฟิตเลยอะครับเดี๋ยวกลับไปฟิตนะ สุได้เสื้อตัวไหนให้น้องทิวเขาซื้อสองตัวเลยครับ ทำไมอะเนี่ยทำไมนจกถึงขึ้นมาไม่ได้อะ งงอะ เนี่ย request to speak ศูนย์ speaker request อ่ะกด ส่งให้นจกไปละ ได้ไหมครับนจกปล่อยเพลงใหม่ป่ะวันเนี้ย ทวิตมีปัญหาครับพี่เตหรอใช่พี่รู้สึกว่าพี่อ่าน refresh comment ไม่ได้เลยทำไมวะ งั้น เออ งั้นหรือว่าเรา ค่อยคุยกันวันอื่นไหม ทำไมถึงอ่านคอมเมนต์แบบนี้ไม่ได้ ไม่เก่งเลยอ่ะเราไม่เก่ง